ไม่พี่น้อง สีลับสาบเนี่ย น้องพักใหญ่ แหนงอีก พี่น้องเบิ่งสภาพ หาหน่อไม้ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิไปหาเบิ่งเห็ด เบิ่งหน่อไม้พี่น้องเลยถือกระตากับเสียม ไปคนเดียวพี่น้องว่าสิ ได้หยังเนาะคันบ่ได้เห็ดก็เอาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปส้มนำกันพี่น้องว่าหน่อไม้ก็สิมีอยู่บ่ บ้านเฮามันสิอึดหน่อไม้แหน่จักหน่อย น้ำนี่ก็น้ำฝนพี่น้อง ใส่กาหัวเสือเขาเจ้าก็เสือว่าน้ำกาหัวเสือกินอย่างดี <laughs> พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง เฮาบ่อยากกลนเอ้ยบ่อยากกลนแบบว่ากลนนะเห็นหน่อไม้นะพี่น้อง เขาเจ้าเสาะเขาเจ้ากลน จนว่าก้อนหน่อไม้สิ คนแล้วเนาะ แต่ตอนนี้เฮาก็เห็นหน่อไม้แล้วพี่น้อง จากสิอันน้อยหรืออันใหญ่เห็นแต่ปลาย เห็นแต่ปลาย เห็นบ่พี่น้อง ตอนนี้เราก็สิซับหน่อไม้เนาะ มาคนเดียว ซับมือเดียวจับกล้องมือหนึ่ง พี่น้องได้แล้วหน่อไม้พี่น้องเอ้ย อันบ่ใหญ่ปานใด บัดนี้เราก็สิลุยน้ำต่อ โอ้ย ลุยน้ำอยู่คนเดียวพี่น้อง ปาโท เฮ็ดไปสั่งอันนี้ เฮ็ดเกิดก็ตามก้อนไม้พี่น้องเอ้ย สมงามจะเป็นสันเป็นสัน งามอะไรรอ พี่น้อง อันบักใหญ่เตอะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เรากำลังสิซับ ซับมือเดียวพัฒนาพี่น้อง พี่น้องได้แล้ว มันเป็นนางขาวมันหวานดีพี่น้องเลย แล้วก็ผู้สีพี่น้อง หน่อไม้สีอยู่เป็นลำ พี่น้อง กออึดก็อึดอึดพี่น้องเลย กอที่ว่าบ่มีอะนะ นี่เป็นบ้องเป็นแนงเนาะ ก็มีอีก น้ำ น้ำไผ่เกาะนี่ก็เจ็บเด้พี่น้องเด้อ คอยเอา สี่ ได้แล้ว ป้าพี่น้อง น้ำไม้อันนี้บักใหญ่นะเห็นจังได้สิเอาได้ เห็นบ่พี่น้องลำใหญ่ๆนะ พี่น้องเห็นอีกแล้ว อันนี้คือแหนงหน่อไม้พี่น้อง เป็นแหนงเนาะ แล้วก็เป็นตะปูตะปีด อันนี้หาอยู่ห้วย ห้วยงูเหลือมนะพี่น้องห้วยงูเหลือมนาเฮาเองเนาะ ตอนนี้กำลังซับหน่อไม้พี่น้อง มันเป็นตะปูตัวนี้ มันจะเป็นใหญ่ปานใด นี่ก็ตะปู แล้วพี่น้อง ไม้อันบักใหญ่นะพี่น้องเอ้ย ว้าวเห็นอีกแล้วพี่น้อง อืม เพื่อสิได้หน่อไม้พี่น้องเอ้ย มุนป่า ป่าก็โหกหก มีแต่น้ำ ผู้น้ำ แต่ซ่อมึงเฮ็ดแต่บ่มีเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่มี สิมุนต่อไปอีกพี่น้องนี่ ถ้าบ่มุนก็บ่มีทางออกมีแต่น้ำ เห็นอีกแล้ว หน่อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย หน่อนางขาว พี่น้อง ได้แล้ว ว้าวพี่น้อง อันนี้บักใหญ่หน่อยพี่น้อง สิเอาจากไหนอันนี้ อันนี้ บอนห้ากับหกก็ยัง พี่น้อง เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อไม้อันบักใหญ่ คิดว่าก็บักใหญ่สิบ่มีหน่อไม้ ปัดมีเสย เรื่องเฮาสิซับเอาก่อนพี่น้อง ได้แล้ว ว้าวเห็นอีกแล้วนะพี่น้อง อันบักใหญ่ตั้งสงบอยู่ นี่ก็ กำลังจะบิขึ้นมาพี่น้อง เฮาก็สิได้ซับเอาหน่อไม้ก่อนพี่น้อง ฮาโธ พี่น้องมาหาแต่เช้าก็บ่ค่อยมานพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนหาอยู่คู่มือคู่มือมื้อเช้านะก็พอสองคนหาพี่น้อง อันบ่ได้น้อยเด้อพี่น้องบักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย ตั้งให้สุกงกเนี่ย พี่น้อง หน่อไม้ก็อืดอืดพี่น้องเอ้ย ได้ซ้ำนี่เลยพี่น้อง พอแกงอยู่พี่น้องเอ้ยมีแต่อันใหญ่ๆ พี่น้องบัดนี้เราก็จะได้เมื่อเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนพี่น้องเมื่อหาดำไห้ดำหน้าก่อนกว่า มาก็ไกลไกลไกลเติบเลยนี่พี่น้อง เพราะว่าน้ำไม้แถวหน้าฮะมันสิ บ่ค่อยมีลายเนาะ ลายบ้านก็มาหาบ้านน้องซินูบ้านนั้น บ้านของน้องดำนี่แหละ บ้านห้วยม่วง บ้านนั้น น้องเตะก็มาหอดพี่น้องเอ้ยน้องเตะนุ่นสูงอะไรสาวจอยก็ยังมาหาหอดพี่หอดแถวหน้าพี่สาวจอยก็ได้ มันก็เลยน้ำไม้ก็บ่ค่อยมีปานใด กับส่วงนี้เขาเจ้าบริดำไห้ดำนา เขาเจ้าหาเกือบคู่มือ หาคู่มือพี่น้องเอ้ย น้ำไม้มันก็เลยอึดอึดจากหยาบ จากไปหาน้ำไม้ไหลบ้านแม่น้องกิ๊กเด้ แต่มันลายน้ำไม้ไหลนะ แต่มันบ่มีเวลาไปพี่น้องเอ้ย เฮาสิดำหน้าต่อเฮาเมื่อนี่ก็ได้ ไปเบิ่งไปส้มน้องกันพี่น้อง ว่าได้ดำหน้าแล้วบ่ ดูดน้ำขึ้นมาแต่หวยพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งน้ำกัน ป้าเขาเขาเจ้าหากระดำใส่คือเขียวงามแต่เนาะ เขียวงามเลยหากระดำใส่ มาเบิ่งก้อนไม้นี่ก่อนพี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่ได้ ป้าโทตะปูด กระเดียกระดอกว่าปูดลาย น้ำไม้น้อยนะพี่น้อง ลายอะไร สงอกแซกเงกเนี่ย เอาก่อนจากอันจากใด โอ้อันนั้นขึ้นสูงเลย โอ้ทางนี้ก็มี สิซับเอาก่อนพี่น้อง พี่น้อง เฮาก็สิได้เมื่อเลยพี่น้องเอ้ย ยุ่งก็ยุ่งกัดไปลึกไปโลโอ้ย สิได้เมื่อเลยพี่น้องอันนี้สิไว้แกงเพนพี่น้องเอ้ย น้ำไม้กระตากระตาใหญ่เกิน ตาบักใหญ่ <laughs> พี่น้องคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห่งบ่สุขสุขคนพี่น้อง สบายดี น้อง ว่าสิจบคลิปแล้วยังบ่จบดอกพี่น้องเอ้ยให้เบิ่งซะก่อน อืมบลูอยู่พี่น้อง นี่ อันบักใหญ่ นี่น้ำพี่น้อง เห็นแต่ปลายไปรี่ โธ่ สับเอาหน่อไม้ก่อนพี่น้อง สรุปหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ได้บักลายพี่น้อง มีแต่อันใหญ่ๆ มีแต่อันนางขาว มีแต่นางขาวพี่น้องเอ้ย สำสีแกงกระตาบไดน้อยเด้อพี่น้อง พูด กระตาบักใหญ่ สำสีกินพี่น้องมาเด้อมากินนำกันได้อพี่น้องเด้อแกงตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย